ความศรัทธาที่แท้จริงและศรัทธาเพื่อหวังผล ความศรัทธาไม่ใช่การรอคอย แต่คือการเปลี่ยนแปลงตนเองในทุกวัน แม้เส้นทางจะมีขวากหนาม แต่ศรัทธาที่แท้จริง จะก้าวผ่านไม่ใช่การหลบเลี่ยง หลายครั้งที่เราพูดถึงคำว่าศรัทธา เรามักจะนึกถึงความเชื่อ ความมั่นใจ และการมอบใจให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หลายคนอาจนึกถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสวดมนต์ การทำบุญ หรือแม้แต่เป้าหมายในชีวิต แต่แท้จริงแล้วศรัทธา มีหลายระดับหลายมิติ บางครั้งเราศรัทธาด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ แต่บางครั้งก็อาจเป็นเพียงศรัทธาที่มีเงื่อนไข มีความหวังผลตอบแทนแอบแฝงอยู่ แต่หากเรามองลึกลงไปศรัทธาไม่ใช่แค่การกระทำภายนอก หากคือพลังที่เกิดจากหัวใจของเรา เป็นพลังที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ และกำหนดทิศทางชีวิต ศรัทธาที่แท้จริงเปรียบดังน้ำใสที่ไหลออกจากภูเขาบริสุทธิ์